แล้วก็เปลือกลูกครับ
โอเค
ครับ
อร่อยครับมีอะไรบ้างครับ
เนื้อแอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล
เปลือกสาลี่แล้วก็ เปลือกส้ม
นั่นแหละครับ
เดี๋ยวเรา เอาเลย เดี๋ยวเราไปดูตัวท็อปกัน
น้องชายคนที่สองครับเขาได้อะไรบ้างครับ
ได้
เปลือกแก้วมังกร
แก้วมังกร
เปลือกส้ม
ยอด
พริก
มีอะไรบ้างนะ
เปลือกแก้วมังกร
แก้วมังกร
เปลือกส้ม
นั่นไงเปลือกส้มแล้วมันอยู่กับกูอีกอะเปลือกส้ม
ใช่แล้ว
นิดเดียว
เดี๋ยวเรา ร่วมดื่มกันนะครับเรียกว่าน้ำเรียกว่าน้ำสาบานน้ำฉลองเปิดช่อง
ช่องมา สองต่อ
กินเที่ยว
เที่ยวกันครับ
เดี๋ยวผมว่ากินเที่ยวแล้วดูสีหน้าดีกว่า ของคุณต้องเอาคนท้าย
เอาเรียงมาเลยเรียงเลยแล้วกันครับ
จะห่อไปทำไมเนี่ย
เอาไว้
เดี๋ยว แล้วเดี๋ยวกล้องก็ถ่ายซูมทีละคน
แถมอย่างแรกนะครับดูครับสีสันนะครับ ดูสีสันครับดูสังเกตสีครับ
ฮะ
หนึ่งคำใหญ่นะครับ
คำใหญ่ครับหมดเลยฮะ รสชาติเป็นไงบ้าง
ปลายสัน
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
ของผมโอเคโอเคเพราะว่า แก้วมังกรมันเป็นเนื้อแล้วทีนี้ แล้วมันไปได้แค่เปลือกแครอทเปลือกแครอทเราก็กินกันอยู่แล้วนะครับเปลือกแครอทเรากินกันอยู่แล้วเราไปได้ไอ้ตัวลูกพลับอีกมันเข้ากันครับอร่อยครับผมอร่อย
อร่อยฮะ
แก้วมังกรเปลือกแครอทแล้วก็ลูกพลับครับอร่อย
แนะนำบอกต่อครับ
บอกไม่ต้องบอกหรอก
ครับ ผมฮะก็มีหนึ่ง สาลี่ฮะสองเนื้อมะนาวและเปลือกแครอทครับสีสัน
สีสันสวยงาม
สีส้มๆหน่อยฮะ
น้ำพันครับน้ำพัน
พร้อมครับ
สังเกตหน้าตานี่คือความสดชื่นนะครับเวลาเราทำกินเข้าไปครับ
มีความเป็นแคโรทีนของแครอทแล้วก็ความสีของ
มะนาว
ครับ มีส่วนผสมของ ทั้งสามอย่างนะกลมกล่อมมากครับบอกต่อครับมะนาวลูกมะนาว สาลี่และ เปลือกแครอทครับ
เจ็บคออยู่เอาสักหน่อย
สักหน่อยได้ครับ
มาที่ไหน
นี่ปั่นไม่แหลกด้วย
ด้วยครับ
ต่อไปครับคนที่สามมาเลยครับคนที่สาม
ครับของผมครับ
คุณดวงดีครับ
มี อะไรบ้างนะมีอะไรบ้างนะ
เฮ้ยมันเป็นเหลืองๆแบบนั้นวะ
มี
มันอร่อย
อ๋อมีเปลือกมะนาว
เปลือกมะนาวถูกต้องเปลือกมะนาว
เปลือกมะนาวเปลือกมะนาวเปลือกมะนาวแล้วก็
เปลือกมะนาว
เปลือกลูกพลับ
เปลือกลูกพลับ
แล้วก็ เนื้อส้มหรือเปล่าของผมนะน่าจะเป็นเนื้อส้มไหม
ครับ
เนื้อส้มเนื้อส้มนะครับเนื้อส้มว่าคุณมา วันจับใส่นะครับบ้างนะครับมาดู
เอาดูรสชาติ
ถือว่ามีประโยชน์ผมว่านะผมว่ามีประโยชน์นะครับผมว่ามีประโยชน์
รสชาตินะครับ
ไงครับ
เฮ้ยอย่าสั่นอย่าสั่น
หมดแล้ว หมดแล้ว
โอ้โห
เดี๋ยวแถวเราก็มีครับ
โอ้นี่ครับแขกรับเชิญเราเต็มที่อยู่แล้วครับ
โอ้
เป็นไงบ้างครับ
ไงครับ
ไม่ได้
โอ้ย
โอเคครับโอเค
เผลอไปไม่ได้ครับ
โอ้สุดยอดมากเลยครับแก้วนี้กินแล้วอยากกินอีกครับกินแล้วอยากกินอีก
พี่ตองพี่คนชอบรสดีอ่ะนี่ยกบ่อย
โอ้
ไปครับของคุณบอยครับมีอะไรบ้างครับ
ไปของครูบอย
มาดูแก้วที่ 4 ครับในนี้มีส่วนผสมก็คือ1ก็คือจะเป็นเนื้อแอปเปิ้ลนะครับ
แอปเปิ้ลนะครับ
แอปเปิ้ล2ก็จะเป็นเปลือกสาลี่
ชาลีชาลีชาลี
3
เปลือกแอปเปิ้ล
เปลือกส้มเปลือกส้มนะครับเปลือกส้ม
เดี๋ยว
เปลือกสาลี่เปลือกส้ม
แล้วก็
แล้วก็เนื้อแอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล อ๋อ
โอเคครับ
สามอย่าง เอาดูรสชาติ
สีสันก็โอเคครับเหมือนน้ำ ซีฟู้ดนิดนึงครับ
ไอ้นี่
น้ำซีฟู้ดน้ำจิ้มเหรอ
เป็น signature ของทางร้านครับ
โอ้มาครับ
โอ้โห
หมดครับหมดต้องหมดแล้วงานนี้
ได้ครับ
บอกต่อนะบอกต่อ
เฮ้ยหน้า
อาจจะเป็นช่องทางรวยของใครหลายคนนะครับ
เออ
อาจจะเป็นช่องทางรวยของใครหลายคน
เกือบแล้ว
รสชาติคงไม่ต้องบอกแล้ว
อร่อยไหมฮะ
รสชาติดีมาก
ปลาไม่แดก
ไม่แดกครับแต่ว่าครูบอยแดกครับเมื่อกี้ อ้าวมียกอีก
ครับ
ต่อไปนะครับเราถึงตัวพับของเรานะครับน้องชาย คนสุดท้องหรือว่าน้องชายคนเล็กนะครับ
โอ้สิ่งที่เขาได้ครับ
สิ่งที่เราได้บอกเลยครับ
โอ้หมดแน่นอนครับสีสัน
แล้วบอกสีครับได้สีส้มจาก
ส้มสีส้มจากอะไรครับ
สีส้มจากเปลือกส้ม
สี
ได้ออกสีอมชมพูหน่อยๆจากเปลือกอะไรครับ
เปลือกแก้วมังกร
แล้วก็มีเม็ดเล็กๆ
มีรสชาติ
ร้อนแรงร้อนแรง
ที่เข้าไป
เพื่อเพิ่มความร้อนแรง
ความแรงของอะไรฮะ
ของร่างกาย
พริกพริกพริกนะโอเคครับพร้อมนะฮะ
ครับ
เลยครับ
มีใครเปลี่ยน กุ้งปลาหมึก
ว่าน้ำจิ้มขาหมูครับตอนนี้
อันนี้น้องชายผมกินหมดแน่นอนครับ ยก
เรามาดูกันครับสีหน้าความอร่อย
มาเดี๋ยว
ขออึกนึงครับขออึกใหญ่อึกนึงครับ
ใหญ่นะ
ไม่พอแล้ว
โอเค
หวบครับภาษาบ้านเราเรียกหวบหวบอะไรครับ
พอแล้ว
อย่าสั่นดิครับน้อง
มาครับ ต้องอ้าปากกว้างกว่านั้นครับแหมรสชาติมาครับผม
สั่นปากสั่นเลย
ไงครับ
เป็นไงครับ หวาน อย่าว่าหวานเลย
หวานชื่นรื่นรม
เรามีส่วนผสมพิเศษก็คือผง
ผงอร่อยผงอร่อย
อร่อยนะครับผงอร่อยเข้าไปด้วย
ผงอร่อยทำให้รสชาติเป็นไงครับ
นะครับ เหมือนกินน้ำจิ้มเล่นอย่างนี้นะครับ
อะไร
นะครับ
ครับขอบคุณแขกรับเชิญมาแล้ว
ยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
ครับสำหรับวันนี้ครับคลิปของเราเป็น EP 1นะครับสนุกสนานก็ฝากกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง นะฮะ พร้อมกับพวกเราสองคนและแขกรับเชิญทั้ง3ท่านขอลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ